อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้อยู่ผม เอ E แปด แปด วันนี้เราก็เปลี่ยนตัวบ้างนะมาเล่นเป็นลิงนะครับ เล่นหยานมาเยอะแล้วนะเออสามสี่คลิปแล้ว ขอลิงบ้างละกัน วันนี้ก็มาเล่นลิงป่านะ ลิงก็ต้องอยู่ในป่าเลยครับน้องเออ ตอนนี้ก็ น่าจะเล่นไม่ยากนะ เออ เฮ้ยยังไงดี เทนยังไงฟิกเปล่าฟิกโดดถ่ายมาเปล่า ถ่ายก่อนแล้วอะไรนะโซนมังกรไปก่อนนะผมจะยังไม่เล่นนะผมจะรอเทลมานะ แล้วกูเด้งโอเคฝั่งนู้นยังไม่เห็นผมหรอกมันแค่เด้งนะ มาเดี๋ยวเราเรียกมึงก่อนเลยบับ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นคุยอะไรตีเอ้ยโทษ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  อืมได้มังกรมาเลย มาเลยอืมมาเลยยังไงเทลจะเอาเหรอจะเอาเหรอหืมจะเอาเหรอเฮ้ยใครทักกูมาเนี่ย แม่งมาเลยอืมแตกไปสอง เวอร์ กูกลับไงเนี่ยโอ้โหโดนปิดแน่เลยกูวาร์ปกลับบ้านกัน โอเคครับทุกคนผมก็ตอนนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการเล่นลิงนะ เล่นลิงหรือเฮ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวบวกกันปับปับปับอือ อะไรมึงเกาหัวมึงเกาหัวมึงเกาหัวใครมึงเกาหัวใครนั่นเพื่อนกูครับน้อง เออ ก็จะแนะนำเทคนิคการเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ว่าการเล่นลิงนี่เออ เฮ้ยแบทแมนแบทแมน แม่งกูพูดไม่จบจริงเออ ปุ๊บอืมดีนะไม่เข้าพุ่มนั้น เราเรียกมันดักอยู่นะ เออ ก็ ลิงก็จะเป็น step หนึ่งนะ step ก็คือดูดูได้เลยนะครับ step การเล่นลิงอะไรเงี้ยเออก็ดู ดูที่ผมเล่นแล้วกันนะ แต่ว่าในเรื่องที่ผมกำลังจะพูดคือผมจะ แนะนำเทคนิคในเรื่องของการฟาร์มตัว late game นะครับ ตัว late game อะคือคุณฟังชื่อมันไว้นะ late game ก็คือท้ายเกมอยู่แล้วนะเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน มาเลยปักอือปัก ปักอือกูโดนตันรัวๆถอยก่อนโอเค เราจะไม่เล่นนะทุกคน ผมขึ้นเป็น อื ผมผมจะไม่เข้านะเฮ้ยเฮ้ยมาดิเอ้ยโอ้โห กูโดดลงมึงโดดขึ้นชิบหาย <laughs> ซวยนะเออผมจะไม่เข้าเลยนะทุกคนถ้ามันไม่ไม่มีตัวซากนะครับ เราเล่นลิงเนี่ยเราต้องใจเย็นๆมาดิ อือหือไปไหนแอบพุ่งกูรออยู่ครับ กูรอมึงพุ่งอยู่น้องเออ ทุกคนสังเกตไหมครับช็อตเมื่อกี้ผมจะ ไม่โดดเลยนะผมจะไม่เข้าไปล้วงหรือหรืออะไรนะเพราะว่ามันไม่มีตัวซากนะทุกคนเฮ้ย โอ้โหแล้วก็โดนตันอีกอือแตกไหมเนี่ยกูรอด รอด โอ้ รอดยากอ่ะโอ้โห ตายเลยกำลังพูดเลยนะทุกคน มาต่อนะครับทุกคนผมยังพูดไม่จบสักทีนะเออ คือเล่นลิงอ่ะทุกคนจะต้องใจเย็นๆมากๆนะครับเหมือนเล่นหยานเลย ตัวมัน late game อ่ะทุกคนผมจะบอกให้ว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเวอร์ไอ้น้อง <laughs> เปิดตีเลยเหรอ เจอกูหลอกไปดิเออเฮ้ยแน่แบทแมนอะไรกูเคลียร์คลิปพอกูเคลียร์คลิปพอกูไม่เล่นครับ เอออ่ะต่อนะ คือการเล่นลิงครับเหมือนการเล่นหยานนะฮีโร่ late game ทุกตัวเล่นเหมือนกันหมดนะครับคือทุกคนจะต้องไปฟาร์มนะเฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอแบทมาเดมาเดแล้วกูไป กูรอดดิเพื่อนสวยเอาให้ได้เพื่อน โอเคสวย เออ กูโอ้โหจะไปกันบ้านก็ไม่ได้กลับบ้านดีกว่าวะต้องปล่อยแตกนะ กลับมาดิ กลับมาดิครับน้องอืม มาดิมาดิกูโดดใส่ปักไปไงกูตีคลิปเอ้ยแรงแรงแรง ตอนแรกดูเหมือนเล่นไม่ยากนะโอ้โหแต่ว่า score kill มันแบบมันโถมอยู่ที่ผมไง เออ ก็มาคุยกันต่อเลยครับ ก็คือฮีโร่ late game มันจะเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ทุกคนจะต้องเน้นฟาร์มเป็นหลักนะ อย่างลิงอย่างหยานอะไรอย่างเงี้ยครับคือคุณต้องเล่นแบบว่า เล่นเห็นแก่ตัวง่ายๆนะเออเล่นเห็นแก่ตัวคือเราต้องไปแยกไปฟาร์มไปดันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปออกับเพื่อนตลอดนะเพราะว่าตัวมันจะไม่เกิดนะถ้าเราไปออนะเนี่ยดักอย่างเงี้ยไม่เกิดแน่นะ แต่ที่ดักเพราะจะรอเอาบ้านนะ ชิบหายจัดเพื่อนกูตายไปสอง เฮ้ยกันกันไม่ได้นะทุกคนเล่นยากจัดอ่ะเออมันเหมือนจะเล่นง่ายนะเนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวเขาเอ้ยเนี่ยเห็นปะโอ้โหเวอร์เหอะมึง flick ใส่กูเลย มึง flick ใส่กูเลยเวอร์เหอะมึงกะเอากูตายเลยใช่ไหมล่ะ เวอร์นะ <laughs> คือมันเข้าไม่ถึงตัวนะทุกคนตอนเนี้ย เพราะว่าแบบ ลอเรียมันเปิดวงกลางไว้นะแล้วส่วนตีตีมี่มันก็รอชุบรอ stun นะครับ ยังไงดีเพื่อนไอ้สวยปรับอือหือไม่มีตายเกิด อือหือเอาไม่ก่อนปักมาดิแตกหนึ่ง เออโอเคต่อไม่ได้นะตามต่อไม่ได้นะ คือเล่นลิงเราต้องเล่นเป็นชุดนะครับ skill หมดเราถอย skill หมดเราถอยนะรอ skill cooldown มาแล้วเราเข้าใหม่นะครับ ตัวมันแรงนะครับเวลาเรากด skill แล้วตีนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะเออ เราจะต้องโดดเข้า วอล์กตีทีนึงแล้วก็โดดออกแล้วก็เดินไปแอบพุ่มอะไรเงี้ยรอ skill cooldown เสร็จเฮ้ยแอบปรับกูชิงคลิปกูชิงคลิปแล้วกูโดดปักปักปักอื้อหือแตกเลยน้อง ไอเทลไอเทลไอกะโหลก ไม่มีตีมี่มึงก็จ่อยว่ะน้อง ผมจะรอล้วงแต่ตัวสำคัญนะตอนนี้เพราะว่า ผมมองแล้วเออ damage หลักๆก็คือมันมาจากแบบ เทลกับ อ่าลอเรียวนะตอนนี้ ผมก็จะเน้นล้วงสองตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องเทคนิคนะเออว่าฟาร์มยังไงให้รวยนะครับแยกดันเลยครับทุกคนเนี่ยแยกเล่นเลยนะ ให้อย่าไปดักฆ่านะครับถ้าเราดักฆ่าเนี่ยมัน มันจะทำให้เราไม่เกิดนะ เออแต่ว่าบางจังหวะเราก็ดักได้เนี่ยอย่างสมมุติเราดันเลนมาสูงเงี้ยใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามก็ต้องมาเคลียร์ creep เคลียร์อะไรเงี้ยเราก็ดักได้นะเออมันมันวางจังหวะนะครับ แม่มาคนเดียวมาคนเดียวปากเปลี่ยวหัวใจ แตกไปนะน้องเออเนี่ยนี่อยู่ชิงคลิปมาดิอือหือ ไอ้นี่มันตันเร็วอ่ะมือมันไวมากนะทีมี่ มือมันไวจริงผมโดดใส่ปุ๊บมันล็อกหัวผมเลยอ่ะเออมึงโปเป้าเนี่ย <laughs> ก็ต่อนะ ก็อย่างนี้ครับทุกคนถ้าเราดัน wave สูงนะครับ ถ้ามันไม่นี่อื้อหือ รอรอปักอื้อหือเป็นไงล่ะน้องแตกไปดิ นี่ขอบคุณไม่เป็นไรครับน้องเพื่อนกันครับ <laughs> ก็เออเวลาเราดัน wave สูงนะครับฝั่งตรงข้ามมันจะต้องมากันอยู่แล้วนะ เราก็ถ้าเราเล่นตัวดักเราก็สามารถดักได้นะครับแต่ว่าถ้าช่วงต้นเกมนะครับเล่นลิงเล่นหยานเล่นตัวอะไรแล้วแต่ที่ late game นะครับ คุณอย่าไปดักนะถ้าคุณไปดักปุ๊บคุณจะไม่เกิดทันทีนะครับเกิดแต่เกิดช้านะครับ ต้นเกมเราต้องเล่นเห็นแก่ตัวนะคือสมมุติว่าคุณเปิดไฟไปใช่ไหม แล้ว คุณรู้ตัวว่าแบบสู้ไม่ได้อะเออ คุณถอยเลยนะครับแล้วคุณก็แยกตัวไปฟาร์มนะ แต่ว่าเพื่อนอาจจะว่านะผมก็ไม่รู้ว่ะ ในส่วนตัวผมเล่นแล้วแบบว่าเราเล่นแล้วเรา safe ไงมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะแต่บางทีเฮ้ยหมับมาเนี่ยโอ้โหเกือบแตก เกือบแตกแล้วน้องคือ เฮ้ยรอรอรออ่ะผมจะไม่เข้านะผมปล่อยเอลสุตายนะปล่อยเลยนะปล่อยนะเจ้าเทลนะครับ นี่ปับปับอืมแตก เนี่ยแล้วก็วนอย่างนี้นะเอ้ยอืมแตกสอง แล้วไงแล้วไง แล้วไงแล้วไงอืมตีไม่ติดคีย์นะทุกคนทีแรก เออ โคตรเวอร์นะ ก็เห็นไหมครับช็อตเมื่อกี้ผมจะรอล้วงตัวสำคัญนะครับ แล้วเวลาผมตีทีนึงปุ๊บผมก็จะ walk แล้วจะเดินวนออกมานะเราจะไม่เดินไปตีโต้งๆนะครับ นอกจากแบบว่าตัวนั้นอยู่คนเดียวเงี้ยแล้วเรา burst skill ทีเดียวโอเคอย่างนั้นได้นะ อันนี้มันก็เหมือนเราเล่นนาคงนาคอสเลยนะครับ เวลาเราตีปุ๊บเราก็ต้องเก็บ skill ไว้หนีด้วยนะเพราะลิงอ่ะมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้นะครับ อืมกูวืดโอ้กูวืดกูแตกกูแตกกูแตก กูชี้คลิป กูหนีกูหนีกูหนี ว้ากูจุ๊กอ่าเป็นไงน้องเฮ้ยแบทแมนมาดิโอ้โหวุบโอ้โห แม่งปิดกู ไอ้เวนเอ้ย แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนกูตายอีกสองใช่ไหม <laughs> ไม่เคยอยู่กันครบสักทีนะเออผมก็จะมาโซนรอตรงนี้นะ รอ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 เขาตี dark นะครับเดี๋ยวค่อยไปไหลนะ เออเฮ้ยรอเลี้ยวมาทำอะไรตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้ <laughs> มึงเดินมาทำอะไรก่อนน้อง แตกไปดิ เอาไหมอ่าตีเหรอแล้วไงเหรอเราก็ยึกยักนะเราไม่ต้องโดดเข้าไปนะทุกคน ถ้าเลือด dark ใกล้หมดเราค่อยโดดลงไปนะครับ หรือจะไม่โดดก็ได้นะแต่ว่าถ้า dark ตัวสิบ สิบนาทีไอ้เจ็ดนาทีเนี่ยผมว่าโดดก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบ มันมันก็ช่วยได้เยอะนะครับในเรื่องการดันบ้านนะเพราะตอนนี้ทีมผมมาเป็นเอลสูด้วย เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ เออ คือในเรื่องการยิงป้อมมาฝั่งนู้นเขาแบบเหนือกว่านะครับเราได้ dark อะดีที่สุดนะตอนนี้ โอเคก็ตี dark เป็นที่เรียบร้อยก็ต่อครับผมก็จะดัน wave ดันเลนนะ คือโอเมนอะจริงๆอะเขาจะเขาควรจะไปดันเลนล่างเว้ย offlane อะเอ้ย กูโดดหนีทำไมหรอ เฮ้ยแม่งเปิดตาโอ้ยโอ้โหชิบหายละกูโดดหนี เฮ้ยกูยังรอดอยู่ โอเคกูขายโอมิยามันออกตายเกิดนะถ้าผมจะเล่นนะตอนนี้ มายังไงแหมกูเดินวนกูไม่ได้ไปไหนอ้าวไอ้นี่หลุดอือหือ แล้วไงแล้วไงแตกแตกไปนะ อืมช่วยยังไงเทนเทนถอยเลยเทนเทนเทนถอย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 นั่นมึงตาย อย่างเงี้ยปล่อยเลยนะทุกคนเจออย่างนี้แล้วปล่อยเลยนะ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยปิดซ้ายปิดขวาเลยนะ เราไม่ควรเล่นนะครับเราเล่นตัวล้วงอะไรเงี้ยเราควรจะมองมองเกมอ่านเกมให้ออกนะเออว่าจังหวะไหนควรเล่นจังหวะไหนไม่ควรเล่นนะครับ มันไม่ได้เป็นการไม่ช่วยเพื่อนนะครับทุกคน คือ เนี่ยบางช็อตช็อตอย่างเงี้ยมันจะมีพวกประเภทหนึ่งที่แบบด่าเรานะแบบเฮ้ยมึงไม่ช่วยกูวะกูถามจริง ถ้ามึงตายคนเดียวแล้วกูจะต้องไปตายกับมึงทำไมถูกไหมครับ บางจังหวะมันไม่สามารถเล่นได้มันก็ต้องปล่อยต้องทิ้งนะเออ มันมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยช็อตนี้ มึงตายอย่างน้อยฝั่งนู้นก็น่าจะตายมันอาจจะไม่คุ้มไงแล้วก๊อตกำลังจะเกิดด้วยเออผมก็จะไม่เล่นนะครับ เราเล่นพวก assassin ป่าอะไรเงี้ยเราต้องใจเย็นนะ assassin ทุกตัวต้องใจเย็นนะครับถ้าคุณเปิดก่อนคุณตายนะครับ มันจะเล่นไม่สนุกนะเออ แต่ถ้าคุณเล่นแบบว่าเออแบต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  ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ น่าจะอยู่พุ่มหน้าว่ะ รอนะรอนะเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น เราอยู่ไม่ครบ ไปก่อนนะ โอเคผมจะเปิดเลย ปัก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 เอ้ยเออเออถอยถอยเพื่อนถอยถอยถอย ถอยก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ เล่นเนี่ยเราตาเรามอง minimap ดีๆนะว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับเฮ้ย โอเคได้ละเล่นเลยเพื่อน ปักอือหือสวยเทน แม่งสับพอดีนะเนี่ยผมเอาเทลนะปรับอืเราเรียกกดแข่งเฉยอะไร อะไร อะไรอะไรอ่ะน้องแตกเอ็น แค่นี้ครับ สบายสบายครับผม เวอร์นะ ชนะแล้วก็ปากแซบซะหน่อยอะ <laughs> อะไรอะ หลับหลับเออ ก็อย่างที่ผมพูดไว้นะ เทคนิคการเล่นนะครับ คุณต้องต้นเกมเนี่ยตัว late game ทุกตัวไม่ใช่ว่าแค่ลิงนะครับ ไม่ใช่แค่ลิงแค่หยานนะครับ ต้นเกมคุณต้องเน้นฟาร์มนะครับ ที่สำคัญเลยคือการ tag creep นะครับผม คุณฟาร์มแต่ creep ป่าคุณไม่รวยแน่นอนนะ คุณต้องไป tag creep lane ด้วยนะครับ ทุกเลนนะ ถ้าผ่านเลนไหน gank ต่อเมื่อ gank ได้นะครับ gank ไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะ คุณไปลองไปสังเกต rank สูงๆเขาจะไม่ฆ่ากันเลย ถ้าใครเคยขึ้นไปแบบ rank Supreme อะไรเงี้ย เขาจะไม่ฆ่ากันเลยนะ เขาจะเล่นเฉพาะจังหวะที่เล่นได้เท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องการ fight การอะไรนะครับ เราก็ต้องแบบดูจังหวะอ่านดีๆนะครับ เราเล่นตัวล้วงอย่างเงี้ย ผมเล่นลิงนะครับ ตาเรามอง minimap เลยว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกตัว damage ตัว carry ตัว mage อะไรเงี้ยที่เราจะต้องล้วงอ่ะ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ของมุม และเราก็พยายามแบบเดินอ้อมซ้ายอ้อมขวานะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องเข้าข้างหน้านะครับ ถ้าเราเข้าข้างหน้าเนี่ย เราจะตายก่อนแน่นอนนะ ป่าทุกตัวนะครับ เข้าข้างหน้าปุ๊บตายเลยนะ ต่อให้คุณจะพิวแค่ไหนก็เหอะนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ